เขาเจ้ามาเอาเขาเจ้าจ่ายเงินพร้อมเลยบ่หรือว่าจังได
บัวแล้วครับ เขาเจ้าไปขายก่อน
นี่นี่นี่
ไปขายก่อนรุ่นจะค่อยมาใจ
นี่พี่น้อง
ขันขานอกมากเขาเจ้าก็ใจสดอยู่ขาประจำ เอาไปขายก่อน
เอ้า
ถึง
สรุปว่าผักที่เฮาเก็บอยู่นี่ อันที่ว่าราคายี่สิบบาทถุงละร้อยนี่ ยังยังสรุปบ่ได้แม่นบ่
บัวครับ
เขาเจ้าสิเอาไปขายก่อน
ครับเขาจะไปขายก่อนขายได้
ได้เท่าใดจังสิมาปันเฮา
เขาเจ้า ได้เท่าไรเขาเจ้ายังหักคานเขาเจ้าออกถ้าส่วนมากมันก็ หลุดตลาดอยู่ นั่นแหละ ห้าบาทสิบบาทนี่ ไปเรื่อยๆนะครับ
โอ้ยคันบ่ได้รุ่น
ปลูกเท่เดียวถ้าปลูกปลูกเท่เดียวบ่ทันถ้าปลูกห่างวันนี้ก็ยังบ่ทันอยู่
โอ้
ยามหน้าหนาว หน้านี้มันงามเร็ว ราคามันเลยบ่ปานใด
อืม โอ้ยคันแม่นได้ราคาคือยังความคิดน้อยเนาะ
ครับ
ออกแม่มันรถใหม่มาขี่รถเฮา
<laughs> บ่อึดจักเทื่อแล้วเงิน <laughs> ได้ก็ยังคิด
สวัสดีครับพี่น้องครับคลิปนี้พาพี่น้องมาเบิ่งอันพี่น้องเกษตรกรนะครับทางบ้านโคกลาด ขึ้นตำบลหนองไห้เลยเนาะครับแม่นบ่ ตำบลหนองไห้อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับ เก็บผักสลัด แต่ว่าก็ มื้อวานนี่ได้ยินข่าวว่าฝนตกเป็นตาไนเมื่อเมื่อ ผักก็คือปรากฏว่าขึ้นเร็วนะครับเพิ่นว่า มันสัดขึ้นมา เบิ่งครับอันนี้เพิ่นก็เก็บออกไปแล้ว พูนฟังบุญ ก็สิเก็บลงไปพุ่นว่าซั่น คันว่าสิบ่ตกคือก้อนใหญ่แต่บ่ทางพุ่น <laughs> มันสิมาอีกแล้วจ้ะ นะครับ ที่ว่าพี่น้องมาขอข้อมูล นี่แหละก็เฮ็ดกันอยู่จังซี่แหละมาพี่น้องครับมาเบิ่งเพิ่นเฮ็ดแนวใด เพื่อเป็นวิทยาทานให้พี่น้องเฮาผู้เพิ่นอยากปลูกนะครับ ไอ้ท่อนอันนี้มันอายุเท่าใดแล้วครับผักสลัดเฮา
เดือนกว่าแล้วครับ
ขวบมันอยู่เท่าใด
ขวบมันเตี้ย
ขวบที่เฮาเก็บทุกเทื่อนะ
เดือน อาทิตย์เดือนบ่เกินเดือนสิบมื้อครับเริ่มเก็บครับเดือนอาทิตย์นี่แหละครับ
ประมาณนี้เนาะ
ครับ
บ่เกินเดือนสิบมื้อ
แต่เขาเจ้า
ตีไว้ว่าสี่สิบมื้อซะไป ประมาณนี้เนาะ
ครับแต่เขาเจ้างุ้มปลาอาจจะโดนไปก็นี่อยู่เพราะเขาเจ้างุ้มปลาฉีดยาอันนี้เป็นผักหย่อนไหมครับ ในในเร็วอยู่
เอ้า มันต่างกันบ่
ครับ
ผักสลัดเอาวิธีปลูกก็คือ มีซุ่มหนึ่งเอาว่านแล้วก็เอาฝาโคกมางุ้ม
ครับ
ของเขาบ่ได้งุ้มไว้
บัวครับเป็นผักหย่อน <laughs> หย่อนพร้อมหญ้าครับ หย่อนออก หย่อนลกออกให้มันห่างนะถ้าเขาจะงุ้มฝามันสิห่างกว่านี้อีก มันเลยนั่น นั่นยืดนะ
โอ้หมายถึงว่าแปลงของเขานี่ว่านแล้วต้นใดเขาบ่เอาเขาย้อนออกย้อนออก
ครับ ครับลกออกครับ
ลกออก บ่มีการฉีดสารนะครับพี่น้องครับ อันนี้ก็อายุครบขวบพอดี แต่ว่าอัศจรรย์หญ้านี่ติมันคือมาใหญ่แข็งคักแถว
หญ้างามกว่าผัก
อืม มื้อ
เนี่ยบ่ได้ปลูก
มื้อนี้ราคาเป็นจังได
ราคาสวนก็อยู่วังเศร้าเศร้ากว่านี่ครับแล้วแต่มื้อครับ
ขึ้นลงเป็นมือเลยแมันบ่
ครับ ส่วนมากก็บ่เกินสามสิบบาทดอกมันบ่คือช่วงอันกฐิน ช่วงกฐินอันนึงราคาสวนก็สี่สิบบาทขึ้นอยู่
ออกพรรษาใหม่ๆนั่นติ
ครับ ทางออกพรรษาเดือนมาเดือนหนึงอะนะบัดนี้มันเบิดกฐินแล้ว
อันนี้เป็นสวนเขาเองเขาเก็บส่งเองเนาะ
ครับ
มีพ่อค้ามาดิวมาหยังจังซี่บ่อ้ายมาบอก ราคามาผูกไว้คือจังได
ก็ เขาเจ้าก็มาบวกไว้แหละครับลางเที่ยเจ้าของก็ปลูกไปเองจังซี่แล้วแต่สิทุ่มแล้วแต่อยากปลูกนะ
อ๋อ
แล้วแต่แล้วแต่สิอันนั้นเอา ถ้าปลูกอันใดเขาก็มาเอาอยู่ถ้าก็ส่วนมากอยู่สวนมีสองอย่างนะครับมีสลัดกับซี่หอมเท่านั้นนะครับ
แถวเฮาก็เฮ็ดสลัดกับพริกขี้หอม
ครับ เออขี้หอมปีนี้บ่ได้ฝนมาได้ฝนเหยียบข้าวโพด
โอ้ฝนคักได้ว่าหั่นเนาะ
ครับ ถ้าสลัดก็ยังบ่ได้เลยครับไปน้ำน้ำเบิด
ฮึ หมายถึงว่าเฮาตีแปลงแล้วเฮาหว่านไว้จังซี่บ่
ครับว่านไว้ตีแปลงแล้วฝนใหญ่มาเหยียบบัดนี้มันก็ฝนใหญ่ลงมาฮะแปลงพังหยังไปเบิด บ่ได้พัก
โอ้ แต่ว่าเป็นได้กินขนาดเด้อพี่น้องครับยอดงามๆ แต่ว่าหญ้านี่ก็แข็ง <laughs>
กับก๋วยเตี๋ยวแล้วครับ
ไอ้ปุ๋ยเป็นจังไดเว้าเรื่องปุ๋ยให้ฟังกันน่ะเปลืองคักบ่แพงคักบ่
บ่ ก็บ่ใครได้ใส่บัดนี้ครับเนี่ยห้อง ไปนักขี้ไก่ก่อน
โอ
ปุ๋ยบ่เท่าใด้
ก่อนเฮาสิหว่านเม็ดนี่เฮาลงขี้ไก่แล้ว
ครับลงขี้ไก่แล้วก็มาปลูกหน้าอีก
โอ้ขี้ไก่แกบนี่เนาะ
ครับขี้ไก่เกียบขี้ไก่หยังเดียวแต่เฮาสิเอาลงน่ะปุ๋ยอินทรีย์ปูนขาวหยังก็ว่าไป
ปรับปรุงสภาพดินติ
ครับปรับสภาพดิน ห้องพื้นไว้แล้วตีเปียงเขาจังมาวันในผักจังขี้ไก่ปลูกอีกเทื่อนึง
บัดนี้ปุ๋ยเคมีเฮาก็เลยบ่ได้เลี้ยง
ครับเคมีเขาก็มาใส่ตะเพียยามเขาหย่อนยาแล้วพี่ครับ
โอ้แต่
แม่งกัด
ได้เงินเร็วเด้ผมว่าเฮ็ดแบบนี้
มันได้เลี้ยวอยู่กันราคาตลาดเขาอั่นควบคุมไว้ หางหางเทียมันไหลกับถือจังซี่ครับ สามถุงร้อยก็มีเด้หางเทีย
ฮะ
สามถุงร้อยก็มีสลัด
สามถุงร้อย
ครับ
ถุงละห้าโลนี่ไอ้
ครับ
มี
ยังว่ามันเลี้ยวแต่เลี้ยวแต่จังหวะเลี้ยวแต่ พักหน่อยพักหลาย เลี้ยวแต่ฤดูพร้อม
โอ้มาสั่งว่าแท้
เหมือนว่าเฮ็ดเลี้ยวได้ขายเลยเด้
เออ
มันก็เลี้ยวแต่ ช่วงมันนำ
อันนี้เพิ่นสิบ่ได้อั่นฉีดสารฆ่าตอนสิเอานะครับเพิ่นย้อนออก คือว่าเพิ่นเฮ็ดกันเองนะครับ เฮ็ดกันเองล่ะคันนี้ มันก็บ่ได้เลี้ยงได้รัดเนาะอ้ายเนาะค่อยเฮ็ดไปเนาะ
ครับ
คันวังฝนวังหันเฮาลงกันเอาระบบน้ำนี่เอาคันแม่นฝนตกเฮาได้ฉีดอีกบ่
ฝนตก
ได้ล้างน้ำอีกบ่ฝนตกแล้ว
ฝนตกแล้ว ล้างล้างครับ
ครับไหม โอ้ต้องฉีดล้างคือเก่า
ล้างล้างช่วงเช้าแหละครับ ก่อนแดด คันบ่ล้างมันก็สิ
อืม
มีดินข้างใบเนี่ยยอดดำเนี่ยจังซี่
โอ้มันสิมียอดดำ
ครับ
นี่นี่นี่เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่ง
ต้องล้างใบ
นี่ครับมันสิเป็นเห็นบ่น้อนี่นี่ดำๆนี่ครับ ก็คือแม่นฝนสิตกกระซังเฮาก็ต้องมาให้น้ำคือเก่า
ครับ ให้น้ำล้างใบอย่างน้อยลางเที่ยเป็นผักน้อยขี้ตมเนี่ยเสียดอย่างเนี้ยข้างยอดมัน
โอ้ต้องทำความสะอาด
ต้องล้างออก คันบ่ล้างกันผักน้อยเนี่ยกับหมูไปเรื่อยตีขี้ตมย้อนแล้วกบขึ้น
<laughs>
<laughs> ต้องได้มาล้างคือเก่า เดี๋ยวไก่มาเอาฝนตกก็หดหมดตั้งได้ล้างใบเนาะ
โอ้ฝนตกก็ต้องให้น้ำคือเก่านะครับระบบน้ำนี่ก็ต้องต่อไว้แบบนี้ เฮาใช้บาดาลติอ้าย
บัวครับใส่บัวน้ำครับ
โอ้ดูดขึ้นมาจากบ่อ
ครับดูดขึ้นมาจากบัว
ช่วงนี้ก็ปลายฝนต้นหนาวแล้วแต่ว่ามื้อวานนี่ก็มีพายุเข้ามาเนาะ มื้อนี้จักสิเข้าบ่เข้าแต่ว่าก็พี่น้องเอ้ยเบิ่งให้เบิ่งฟ้าพุ้นน่ะ เว้าเรื่องราคาเพิ่นนี่ขึ้นลงเป็นรายมื้อเลยว่าอ้ายคือจังได
ครับเลี้ยวเลี้ยวแต่ผักเข้าหน่อยเข้าหลายครับ อยู่ตลาด พังเปลี่ยนเป็นชั่วโมงผลราคา
อืม
ขึ้นลงเป็นชั่วโมงเป็นนาที
ณมื้อนี้เพิ่นให้เฮาห้าโลร้อยหนึ่งที่ถุงหนึ่งห้าโลเนาะ
ครับ
เขาเจ้าก็สิไปเพิ่มเนาะแม่นบ่ฮอดตลาดแล้วอะ
ตลาดมันก็อีกราคาหนึ่ง ราคาสวนกับราคาหนึ่ง คนละราคาอยู่ก็ท่านผู้ไปขายกับว่าอยู่บ่ได้หรอกครับ
อือ แล้วได้ยินข่าวว่ามีผักทางอื่นเข้ามาทับกันนำติอ้ายเฮ็ดจั่งใด
แม่นครับผักทางกินแล้วเขามาเนี่ย
อ้า
ผักผักสลัดจีนเขามาหลาย
ว่าไปอีกละ ตั้งแต่ประเทศเฮายังขายกันบ่นั่นอยู่ยังสิเอาของจีนเข้ามาอยู่ติ
อ๋อ ช่วงใดมันแพงๆนี่เขาอัดจีนเขามานี่ จีนงามกว่าไทยเนาะ ผัก
เอ้า
ผักงามกว่าถือกว่าบัดนี้เขาก็กินของกินแต่ว่าของกินมันของเน่าไว้ของไทย เปื่อยไว้กว่ากัน
มันสารหลายเนาะ
ครับ
คือจังซี่นะครับเพิ่นเฮ็ดเป็นธรรมชาติ นะครับค่อยเฮ็ดกันไปแต่จังใดเรื่องของธุรกิจนะครับพ่อค้าเพิ่นก็ เรียกได้ว่าแนวใดมันสิได้เงิน
แม่น
แนวใดมันสิโอเคเพิ่นก็เฮ็ดไปแล้วเนาะ
<laughs> ครับ
ธุรกิจนะครับ ยิ่งแล้วพี่น้องเกษตรกรเฮายิ่งอยู่ใต้กลไกการตลาดจังซี่ บ่มีสิทธิ์ไปว่าหยังแล้วก็เจ้าซื้อเท่าใดก็ได้ขาย นี่แต่ว่าคันแนวอื่นไหมเขาเจ้าเฮ็ดมาเขาเจ้าคือกำหนดแท้บัดเฮาเป็นผู้เฮ็ดคักๆเขาคือบ่ได้กำหนดจักเที่ย นะครับรัฐบาลก็เบิ่งเด้อนี่ก็ได้ <laughs> เรียกตนศาสตร์เพิ่นเนี่ย ผู้เฮ็ดก็บ่แม่นง่ายเพราะปานใดเด้น้อย
บ่เด้อครับส่วนสิได้ขายเนาะ
ตัวเขียนว่าบางต้นได้คือหลกถิ่ม
บางเที่ยมันก็ จังซี่มันเอาไปก็บ่ได้มันเปื่อยในเข่งครับ เสีย
โอ้
ต้นน้อยมันอ่อนอัวโพด มันบ่มีใบ
มัน โอ้มันอ่อน
ครับมันอัวเกินไป
อันต้นจังซี่ให้ว่าบ่เอาวันเถอะ
ครับบ่เอา
โอ้ยพี่น้องเนี่ยเบิ่งเนี่ยเป็นได้กินคือหยังนี่บ่เอาบ่นะ
กินมันเสียบอยู่แต่ไปตลาดมันเปื่อย <laughs> เฮ็ดให้หมูเปื่อย
โอ้มันอ่อนโพด
ครับ
เบิ่งนะครับก็สิมีการถอนแล้วก็ล้าง ล้างเบื้องต้นซ้ำนี่เฮาได้ล้างอีกบ่ายบัดนี้
ล้างอีกครับ ล้างอีกรอบนึงก็อัดเข้าเข่งน้ำแข็งอัด
นอกน้ำแข็งไว้พร้อม
เฟี้ยนไว้ ถ่าแม่ค้า
โอ้เพิ่นก็สินัดว่าจักโมงจักโมงเพิ่นสิมาเอาจังซี่เนาะ
ครับ ซีนไว้ถ่ากระเจ้า
ณปัจจุบันนะครับตอนนี้ราคามื้อนี้วันที่เท่าไหร่แล้วเนาะ แปดเก้า
ไม่เก่าที
เก้าพฤศจิกานะครับพี่น้องหกแปด ราคานี่แหละ ตกโลละเศร้าบาทไป กับพี่น้องเฮาผู้เพิ่นเฮ็ดนะครับ นี่ ก็เรียกได้ว่าเป็น อาชีพหลักเลยก็ว่าได้สำหรับพี่น้องเกษตรกรเฮาฟัง ทางอำเภอเมืองอุดรนะครับ ก็สิมี บ้านเฮาขึ้นไปนี่ตัวเนาะไปทางดงบักกูดไปโนนสะอาดนี่แม่นบ่
ครับ
ปลูกผัก
ผาสิง ไหลมาผาสิงป่าขามลูกใบโคกลาด หนองไห้นอสาดดงมะกรูด
แต่ว่าหม่องอื่นเขาเจ้าปลูกบ่ได้ติคือบ่เห็นมีผู้ใดไปเซาไปหยังว่าไปปลูกอยู่ทางอื่นนำเนี่ย
เขาเจ้าก็เฮ็ดอยู่ครับแถว เฮ็ดอยู่หนึ่งบ่จุ่มกันหลายเที่ยงสีนะ แถวหนองบ่อเสือดมื้อนี้เฒ่าแก่หอมก็เจ้าก็ไปลงหอมอยู่
อ๋อ
ป้าหอม หน้าแล้ง
คือว่าบางเจ้าอันประเภทว่าไปเซาที่จังซี่นะ
นั่นแหละครับเขาเจ้าไปเช่าที่แถวหนองบ่อเสือดแถวนั้นอยู่หน้าแล้งครับ
ซุ่มไปเซาที่เขาเจ้าได้นำยังมันหยังไงเบิ่งเด้อเซาที่แล้วต้องจ้างคนปลูกจ้างคนหลกจังซี่แหม
เขาเจ้าลงหลายเด้ครับป้าเฒ่าแก่หอม
เอาหลายเขาว่าว่าติ
ครับหลายก็ว่าเที่ยละ สิบกว่าไรเศร้าไรเฮ็ดลอกละหาไรหกไรแล้วก็นั่นไว้ เจ้าก็ ย่ำหอมแพงกับแพงกินเนาะหอมก็ได้ หอมบัวหอมแบง
โอ้ได้ยินว่าหาลังคนรวยย้อนพุ่นนี้หาลังจังหวะนี่
ครับ แม่นครับ
ได้เงินล้านย้อนพุ่นนี้
เขาเจ้าได้ แพงๆเขาเจ้าได้ ปลาละ เป็นล้านคนแล้ว
โอ้
ย่ำมันแพง
ไอ้กันดึงขึ้นมาแล้วถ้าหากเพิ่นขาดกระทิมแม่นบ่
ครับ
ต้องเอาหากไปนำ
ครับเอาหักมาน้ำ เพราะอันเป็นสลัดหักเด้ สลัดมันหัก
อ๋อ อันนี้แต่ละมัดนี่เฮากามือเอาเลยแม่นบ่
ครับพอดีมือ
โอ้ยเบิ่งพี่น้องโลกทิ่มทวนๆอยู่แหม จังซี่แหล้วปลูกเห็นงามๆจังซี่นะครับก็บ่แม่นว่าสิได้หมดเด้ ก็มีส่วนที่เพิ่นเอาถิ่มนำเลือกบาทนี่คันบ่งามโอ้ยเนาะ ปวดโพอีหลี บัดข้าวน้ำซ้ำปลาหาลังบันก็มีประกันราคาอยู่เด้บัดผักเขาคือบ่มีประกันให้แน่ล่ะฮึ
<laughs> ดีอันเดียวกันมีประกันให้
เนาะคือสิมันกว่านี้อยู่เด้เนาะอ้ายเนาะ
แต่ว่า ครับแต่ว่ากันประกันได้ผมว่ามันล้นตลาดบ่ <laughs>
<laughs> เป็นจั่งใดคนก็สิเฮ็ดหลาย
คนเดียดคนเดียดหลายแล้วครับเฮ็ดเดียวมีหม่องประกันราคานี่ ล้นตลาดเที่ย
โอ้ เพิ่นสิเอามาล้าง
มันเลยประกันบ่ได้
ตลาดเมืองทองอุดรเมืองทองนี่ล่ะติ
ครับ เมืองทองนี่ล่ะ
เบิ่งครับแล้วแต่บริบทกันโอ้ยนี่แม่ หญ้านี่แม่ ตะไนแท้ โอ้ยเฮ็ดหยังก็บ่แม่นว่าบ่มีแนวบ่มีอุปสรรคเนาะนี่ก็ได้ หญ้านี่ได้เอาดูบ่อ้ายได้ลกได้นั่นดูบ่
เอาประมาณสองรอบนี่นะครับ ก็เกิดขึ้นมาก็
ก่อนเก็บแม่นบ่
ช่วงหย่อนนะครับก่อนเก็บ อายุได้ยี่สิบมือยี่สิบกว่ามือเนี่ยเริ่มเริ่มหย่อน
อ๋อ
เกิดขึ้นมาคือเขา
แต่ว่าปรากฏว่า ดี เอ็น เอ หญ้านี่มันทนกว่าผักซุมเฮาปลูกพู้นเดะ
แม่นครับ
เฮ็ดจั่งใดก็บ่ตาย ลกถิ่มกองกันเอเล่ตากแดดอยู่ว่ามันสิตายฝนรินมาบ่เกิดเสืออยู่
ตายเนี่ย งามคือเก่า ผักใดคือจังหญ้าเนี่ยคือสิบ่ได้เปียง อิหยังวะเปียงค่าแห้ง
อ้ายปุ๋ยเคมีนี่เฮาใช้อันใดฮึยี่ห้อจั่งใดมันมันต่างกับพืชผักทั่วไปบ่
ก็ ผมบ่ได้จำพอครับเดี๋ยวแต่ เดี๋ยวแต่อัน ซื้อมาลางเที่ยก็ยะลาลางเที่ยก็กระต่าย
อืม
กะกระต่ายเนี่ยยะลาเนี่ย
แต่ส่วนมากกันผมไปได้ยินว่าอั่นไทยเฮาเฮ็ดผักก็สิ เป็นยาลาหลายเนาะ
ครับยะลา ยะลามันก็แพงกว่าเขาหลายบาทอยู่
เอ้า
โล เลย เดี๋ยวแต่สะดวกลางเที่ยก็ใส่กระต่ายกระต่ายมันก็ถูกกว่าเนาะ
คันมันแพงหลายเฮาก็บ่ไหวเนาะเนาะ
ครับ
โอ้บ่ได้โฆษณาปุ๋ยให้เพิ่นเด้อพี่น้องอันนี้ก็ถามนะครับเพื่อความรู้สำหรับ อยากให้ราคาปุ๋ยลงอยู่บ่เอ่ย
คือยังอัน หกเจ็ดปีขึ้นหลังนะปุ๋ยปุ๋ยมันปุ๋ยยัง สาม
พันเอ็ดอย่างถูกไป
พันเอ็ดพันสาม
พู้นน่ะ ปุ๋ยก็ราคาแพงบัดนี้สูตรเลือกไว้สูตร จั่งใด
เลือกอยู่ครับ
เป็นสูตรใดบัดนี้
มันมากใส่สิบหกเสมอแหละครับ
โอ
กระต่ายกับสิบห้าเสมอ
้
อันอยากเลี้ยงกับผสมยูเรียลงแน่สิ
โอ้คันอยากเลี้ยงเขียวเลี้ยงต้นเพิ่นก็ผสมยูเรียลงแหน่
เดี๋ยว ครับ
โอ้แต่ว่ายูเรียก็คือสิบ่เปลืองดอกเพราะว่าผักจั่งซี้คันถูกจักหน่อยนี่ยุบเลยเดะนี่
ก็บ่ได้ใส่เปียงเอามาผสมเพราะ ส่วนต่อส่วนใส่กันเลย
อืม มึงครับโอ้เลือกพอสมควรเด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นสิเฮ็ดง่ายพอปานใดเด้นี่
ถือฝน สองมือนี่แหละไปไล่ตั้ง
ฝนสองมื้อนี่ยืดเลยบ่
ครับยืดเลย
เอาอันน้ำเฮาหดกับถูกน้ำฝนนี่มันต่างกันจังได
น้ำฝนงามเร็วกว่าครับ
เนี่ย โอ้แปลกเด้ล่ะเนาะ
มันเย็นเด้น้ำฝน
มันสิเย็นกว่ากันนี่เนาะ
ครับทั้งเบิดมือเบิดขึ้นบ่นี่ จากผักผมบ่อนฮอดนี่เด้นี่แต่มือนั่นคานี่
เออ
เดี๋ยวมันยืดไปมัน
กันมันปล่อยไว้โดนกว่านี้แม่นบ่ได้เด้นี่
หาเส้น บ่ได้ <laughs> ตอนนี้ก็ได้ถิ่มเนี่ยแล้ว
ยาวยาวหลายก็บ่เอาติเขาเจ้าก็สิกาอยู่เนาะ
ครับ เนี่ยอะไรเอาขายเนี่ย
มันก็มีกำหนดหุ่นของเพิ่นอยู่ นี่นะครับพาพี่น้องมาเบิ่ง ฝนก็สิมาอีกแล้วเด้นี่ ก็สิได้ตากฝนเก็บได้บัดเนี่ย <laughs> โอ้ก็สิไข่ก็แดดอยู่ติคือจังได เป็นหน้าหนาวที่มีฝนอุ้ยต่อไปนี่หน้าหนาวนี่คนนึงสิบ่ปลูกหลายติผักสิบ่คักปานหยังติ
ก็เริ่มเนี่ยแหละครับ หลังปีใหม่ไปก็
หลังปีใหม่ไปคนนึงสิเลี้ยงแล้ว
หลังปีใหม่ไปบอกเนี่ยก็ บ่ค่อยมีราคาดอก คนคนลงหลาย ถึงมันนั่นผักงาม
โอ้ บาดนี้ราคาก็แข่งกันลงติล่ะ
ครับ <laughs>
พ่อค้าก็สนุกอ้างติบัดนี้ เออไอ้ถามเนี่ยเวลาอันนี้แม่ครับเขาเจ้ามาสั่งเฮาไว้จังซี่ เขาเจ้ามาเอาเขาเจ้าจ่ายเงินพร้อมเลยบ่หรือว่าจังได
บัวแล้วครับ เจ้าไปขายก่อน
นี่นี่นี่
ไปขายก่อนรุ่นจะค่อยมาใจ
นี่พี่น้อง
ขันขานอกมากเขาเจ้าก็ใจสดอยู่ขาประจำ เอาไปขายก่อน
เอ้า
ถึง
สรุปว่าผักที่เฮาเก็บอยู่นี่ อันที่ว่าราคา ยี่สิบบาทถุงละร้อยนี่ ยังยังสรุปบ่ได้แม่นบ่
บัวครับ
เขาเจ้าสิเอาไปขายก่อน
ครับเขาจะไปขายก่อนขายได้
ได้เท่าใดจังสิมาปันเฮา
เจ้า ได้เท่าไรก็เจ้ายังหักคานเขาจะออกถ้าส่วนมากมันก็ หลุดตลาดอยู่ นั่นแหละ ห้าบาทสิบบาทนี่
โอ้ยพี่น้องบ่เป็นตาเหลียใจคักบ่เอา เฮ็ดคักๆไปครับมันบ่แม่นแนวเฮ็ดง่ายพอปานใดเดะ แต่ว่าจังซี่แหล้ว บัดนำลงไปแล้วมันเป็นแนวใหม่จ้อย เอาไปขายก่อน กลับขึ้นมาขายได้เท่าใดจังสิมาปั่นแม่นเนาะ คาดหวังหยังลำบากเลยตัวนี้แม่นบ่
บ่ <laughs> ทำใจแล้วบ่ได้ไปขายเองเด้
โอ้แต่ก่อนไปขายเองติ
อ่าเขาจะเอาไปขายให้ก็สำบายจังนึง ไปกับค่านั้นค่านี้คือเก่าล่ะครับ ค่าตลาด
หนึ่งนะครับมาสังเกตกันเบิ่งว่า พี่น้องเฮาผู้ปลูกผักนี่ สิบ่ค่อยไปขายเอง ใส่คำว่าบ่ค่อยแต่ผู้ไปขายเองก็มีเนาะอ้ายเนาะ
ครับ ส่วนใหม่
หนึ่งคันไปนั่งตลาดไผสิมาเบิ่งผัก แม่นบ่
ครับ
แล้วบัดนี้ อ่า ว่าง่ายๆนะครับพื้นที่ต่างๆการขายการหยัง มันก็ต้องมีคนประจำที่เขาเฮ็ดอยู่ มันก็จัง สิเรียกว่ามันคล่องกว่ากันล่ะไป พอผู้เพิ่นขายเพิ่นก็อาชีพเพิ่นเนาะ เฮาปลูกเฮาก็อาชีพปลูก โอ้ <laughs> แบ่งหน้าที่กันแล้ววันเถาะ
ผู้ใดควบสองนี่เมื่อย
เมื่อยอีหลีอะ
สวนไปตลาดเองนี่เมื่อย
ตื่นแต่เช้าไปตลาดบ่โอ้ยบ่แม่นแต่เช้าซ้ำเนาะอ้ายเนาะ
เดึกพุ่นแล้ว
หางคนนอนอยู่พุ่นเด้
<laughs>
โอ้ในจะต้องกลับมาดูแลผักฉะนั้นแล้วนะครับก็เลยเป็นการถ้อยทีถ้อยอาศัย นะครับผู้เพิ่นเฮ็ด ขายก็ขายไปผู้เพิ่น ปลูกก็ปลูกจังซี่แหละพากันเฮ็ด นะครับฟ้าตกฝนลงพุ่นเด้ของเพิ่น ข้างล่างก็สิเก็บเซ้ยลงไปพุ่น ข้างล่างมันแปลงอีหยังเนี่ยอ้ายทั้งพุ่น
ล่างมีสลัดกับซี่หอมครับ
โอ้สีหอม อ๋อปลูกไรหุ่นกันลงไปเลยตัวนี้
ครับ
ก็สิมีเก็บไปตลอดไล่กันไปติล่ะ
ไปเรื่อยๆเลยครับ
โอ้ยคันบ่ได้รุ่น
ปลูกเท่เดียวถ้าปลูกปลูกเท่เดียวบ่ทันถ้าปลูกห่างวันนี้ก็ยังบ่ทันอยู่
โอ้
ยามหน้าหนาว หน้านี้มันงามเร็ว ราคามันเลยบ่ปานใด
อืม โอ้ยคันแม่นได้ราคาคือยังความคิดน้อยเนาะ
ครับ
ออกแม่มันรถใหม่มาขี่รถเฮา
<laughs> บ่อึดจักเที่ยแล้วเงิน <laughs> ได้ก็ยังคิด
โอ้ก็โอ้โลละสี่สิบห้าสิบ บ่ <laughs> เห็นแล้วว่าบ่เคยได้อีกเดียวว่าซั่น
ได้อยู่แต่โดนแล้ว
เออ
แล้ว
ก็เป็นช่วงอยู่เนาะครับ
มันหลายปีแล้วว่าจะไปขายหยัง มันมันผักมาจากทางอื่นหลายโพด
อืม
เทิงมันเศรษฐกิจบ่คือแตะกี้ไหมครับ เศรษฐกิจคุมื้อนี้คนก็อึดเนี่ยเขาก็
เศรษฐกิจก็
ซื้อผักกินโอ้ยแพงไปซื้อข้าวซื้อแนวอื่นดีกว่าก็สิว่า เศรษฐกิจบ่ดี
คนมันมันคิดทางเลือกทางนี่แหละเนาะ
ครับ เอ้าบ่แม่นฝนตกเลยติคือยังเย็นหลังจ่อยแม่น
ว้ายลิ้นล่ะเด้อ้ายนี่
โอ้ย
เอาพี่น้องครับคลิปนี้พาพี่น้องมาเบิ่งซ้ำนี่แหละก็ถึงฟ้าถึงฝนเด้คันบ่แดดก็แม่นฝนซะ นะครับนี่คือผลผลิตที่เพิ่นเฮ็ดไว้โอ้ยคันได้ราคา คือความคิดพี่น้องเอ้ยคันรัฐบาลเพิ่นประกันราคาให้คือแนวอื่นคือสิดีคักอยู่ดอก นะครับสู้ๆต่อไปเป็นกำลังใจนะครับสำหรับพี่น้องชาวสวนเฮาก็ดี นะครับขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ฝนตกแล้ว สวัสดีครับ